ต้มเดียวห่วงก็ได้
กินต้มปลาป่ะ ต้มปลาคอต้มปลาดุกนี่แม่สดร้อนๆแม่มึงไปหาใส่ได้ป่ะ
โอ้ยสิไปยากหยังซ้ำป่ามึงจะกินซ้ำเดเดี๋ยวกูพาไปขอพ่อใหญ่แจ้ง
บ้านเขามีคนซื้อนี่อยู่ป่ะ
มีเหรอเนาะพ่อใหญ่แจ้งอยู่เราเพื่อนเราอยู่กลุ่มวัดน่ะ
คุ้มวัด
แต่ว่าเห็นแต่เรายังมือเว้นเด้ยังมือคืนบ่เห็นเด้
บ่หูจักแล้วว่ะไปดิล่ะมันจะขามเขา
โอ้ยคำมากก็บ่ยากดอกกูพาไปขอพ่อใหญ่มือดีแต่มึงอยากกินต้มลวกไก่อย่างนี้
เอ้ย พ่อใหญ่มืด
เดี๋ยวคันอยากกินไก่ยังมือคืนเดี๋ยวกูพาไปขอพ่อใหญ่มืด
กู กูบ่เคยได้ยินป่ะ เฮ้ย กูบ่กินไก่กูจะกินปลาแต่ว่าแหอยู่ใส่
พ่อกูเสื่องไว้เดี๋ยวกูจะพาไปหาตอนนี้ไปเตรียม
ไปไป ไปไปหาไป โอ้สันดานเลยไหลสาลาน แหอยู่ใส่ แห คือบ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ยคือแล้วเนาะ สนิทกับเราคือหยังนี่ซ้ำสิเอาป่านี่บ่ได้คิดยากเด้
อืมคือบ่ล่ะเพื่อน
โอ้ยคือแล้วเนาะปลาบักหลายนึงไปสี่จุดเอามึงอยากเอาปลาเข็งเลือกสายพันธุ์มาเลยมึงสิเอาปลาหยัง
เพื่อนสิให้บ่ล่ะ
โอ้ยกูนี่สนิทกับน้ำเหล้าพ่อใหญ่แจ้งตั้งแต่น้อยๆเอ้ามึงบ่รู้จักสิเป็นหยังกูรู้จักกูขอประจำไหม
กูบ่รู้จักเราเนี่ย มึงไปขอเลย
ยังอีก
กูพาน้องกูไปปลดปล่อยปวดเยี่ยว
เอ้ยเดี๋ยวกูจะไปคว้าแล้วหาได้สินะ ให้มาตกตีเนาะ พ่อใหญ่แจ้งคอยขอปลาหน่อยเด้อ เออเอาลวด โอ้บอกไงเว้ยรอบนี้
มึงจะตะโกนหาซะแตกอย่างเนี่ยได้อะ เราให้ไป
กูขอเร็ว เอา
เราไปใส่
ไปเร็ว
โอ้ไว้กว่าแสง
ไปลงไป
มึงขอเราอีหรือเหรอ
ขอเร็ว
กูได้ยินเสียงเราอยู่ไวๆอยู่หันนี่ เออ มึงได้ล่ะ
ลงไปลงไปลงไปทีพวก
ฟังไหนหมู่บ้านฟังไหน
ตัวมันไงเนี่ย มึงอยากกินปลาหยัง
กูจีวานเอาจากสิบโลดิ
มึงอย่าไปขายน้ำบ่
โอ้ยแจกหมู่บ้านหมดแล้ว
มึงเห็ดเร็วๆกว่านั้นดู โอ้ยเห็นไหม
เออกูจะเฮ็ดอยู่นี่แหละ มันจะเป็นคือป่ะล่ะ
โอ้ย ฟัน ฮัน เฮ้ยใส่
ใช่ป่ะ
เร็วเร็วเร็วใส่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  ใส่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวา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 จ้า
วะ
มองมองมันนิ่งๆนี่แหละปลาปลาคว้านี่นี่ปลาคว้านี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออ ฮะ
เฮ้ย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  มึงมาลักปลาสากูบ่ดิ
ลักใส เอ้าเจ้ามาเป็นพ่อใหญ่แจ้งบ่
แจ้งใส่ดูดิ
ซาพ่อใหญ่แจ้ง
แจ้งใส่ดูดิสากู
บอกบอลมันขอเอา บอกบอล บอกบอล เอา
สุมาลักปลาสากูมันวะ
บ่ได้ลัก ผมบ่ได้ลัก
ปลากูเลี้ยงไว้เนี่ย
เอาซาพ่อใหญ่แจ้งเจ้าพ่อใหญ่แจ้งบ่ล่ะ
กูบ่แม่นผู้ใหญ่แจ้งแต่มันเป็นสากู สุมาลักปลาสากูมันวะ
บ่ได้ลัก ข่อยทันได้ลัก
บ่ได้ลักจังไหนสูสิตึกอยู่เนี่ย
กูกูตึกไป กูตึกไปดิกูทันได้ตึกเลย มึงจะมาเป็นหมิ่นประมาทกูได้ใจดูดิกูทันได้มึงเห็นกูอ่านไปกูทันได้ลักปลามึงเลยกูทันได้สิทธิ์ไปเลยมึงเห็นกูติดอยู่บ่มึงเห็นกูอ่านอยู่เจ๊ ฮะโว้ยกูไม่อยากเอาเลี้ยงมึงซื่อๆนะว่ะกูว่าทันได้สิทธิ์เลยนะกูกูเอาปลามึงขึ้นไปกูเอาปลามึงเห็นกินไป ปลามึงซื้อหยังอ่ะมึงรู้จักซื้อปลามึงอยู่บ่เฮ้ยกูไม่อยากจะบอกมาได้ดอกเห็นว่าเป็นไทยบ้านเดียวกันซื่อๆดอกกูสั่นกูฟ้องมึงแล้วมึงหมิ่นประมาทกูเลยเนี่ยมึงหมิ่นประมาทกู โอ้ย
ใจเย็นใจ
เจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ย
โอ้ยมึง มึงหยังหนักหนาวะเฮ้ย
ใจ ใจเย็นน้อง
มึง
น้องน้อง
มึงเห็นกูวานไป
น้องเขาค่อยๆคุยกัน
กูจะวานถ้าเทกูลงน้ำดิกูโอ้ย
ค่อยๆคุยกันน้อง
บอกกูมาคุยกูมาคุย
ค่อยคุยกัน
กู กูเห็นไทยบ้านเดียวกันเลยกูให้อภัยมึงรอบนี้กูให้อภัยมึง
ค่อย ค่อยๆคุยกันน้อง
กู ดีนะกูมาฟ้องมึงอ่ะ ถ้ากูฟ้องมึงนี่โอ้ยมึงติดกูหัวโตแล้ว มึงเด้อ
สิมาลักปลาสากู แต่ว่ามันบ่ทันตึก โอ้เกือบซวยเนาะนี่กูเกือบได้กินน้ำเย็นเฮียนพยาบาลแล้วนี่